สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอยภาพยนตร์สุดฮาแอฟริกาแทบแตกใน Mr.Bones คนเผ่าบ๊องต๊องตะลุยเมือง และคำเตือนคลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปหนีไปไหนนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นในแอฟริกา ที่นั่นคือที่อยู่อาศัยของชนเผ่าคูบูกิ โดยมีพระราชาซองกาเป็นผู้ปกครองคูบูกิแลนด์ ชนเผ่าคูบูกิเป็นชนเผ่าที่อยู่กันอย่างสงบ ไม่วุ่นวายกับโลกภายนอก แล้ววันหนึ่งก็มีเครื่องบินปริศนามาตกอยู่บริเวณใกล้ๆ ราชาซองกาเลยรีบพาคนในเผ่าไปดู และที่นั่นพวกเขาก็ได้พบกับเด็กชายวัยหัดเดินตัวขาว ที่รอดชีวิตจากเครื่องบินตกมาเพียงคนเดียว แต่ความซวยก็ยังไม่หมด เพราะมีสิงโตตัวใหญ่กำลังเดินเข้ามาหวังจะกินเด็กชายตัวน้อย แต่เขานั้นก็ดันตดออกมาจนขี้แตกทำให้สิงโตได้กลิ่นขี้จนทนไม่ไหวกินไม่ลง แล้วเดินหนีไป พระราชาที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งที่เด็กตัวแค่เนี้ยสามารถไล่สิงโตกลับเข้าถ้ำได้ พระราชาจึงนำเด็กคนนี้มาเลี้ยง ให้เขาเติบโตอยู่ในคูบูกิแลนด์ วันเวลาผ่านไปจนเด็กน้อยโตเข้าสู่วัยซน และเขาก็กำลังฝึกตีลูกกวาลากวาล่าอยู่ ซึ่งมันเป็นกีฬาที่นิยมที่สุดของเผ่า แต่เขานั้นก็ตีได้ห่วยสุดๆ ส่วนทางพระราชาก็กำลังหงุดหงิดที่เมียของเขาไม่สามารถมีลูกชายให้เขาได้สักที พระราชาเลยให้หมอผีประจำเผ่าทำนายให้หน่อยสิว่าเขามีโอกาสได้ลูกชายบ้างไหม หมอผีก็ทำนาย โดยเขาบอกว่าเขาเห็นภาพน้ำแตกกระจาย ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เด็กชายผิวขาว ตีลูกกวาลากวาล่ามาโดนไหบนหัวพ่อหมอ จนแตกเต็มหัวแกเลย เด็กชายเลยเดินเข้ามาขอโทษ แต่ตอนนั้นเขาได้สังเกตเห็นชิ้นกระดูกทำนายของพ่อหมอ เด็กน้อยเลยบอกพระราชาว่า ผลของการทำนายมันบอกว่าให้พระราชาก้มหัวลง เพราะนกกำลังจะขี้ใส่หัวท่าน แล้วก็มีนกมาขี้ใส่หัวพระราชาจริงๆ พระราชาก็ตกใจที่เด็กน้อยสามารถอ่านกระดูกเสี่ยงทายได้แม่นสุดๆ พระราชาเลยบอกเขาว่า ไอ้ลูกชาย เจ้า อ่านคำทำนายได้ขนาดนี้ งั้นเจ้าจะเป็นหมอผีคนใหม่ จากนี้ไป เจ้าจะชื่อว่าโบนส์ เพราะข้านึกชื่ออะไรไม่ออก จากนั้น 35 ปีผ่านไปวัยมันโกหก ทุกคนในเผ่ามาชุมนุมกันเพื่อเข้าเฝ้าพระราชา ผ่านมา 35 ปี พระราชาก็แก่ขึ้นเป็นธรรมดา แต่ที่ไม่เปลี่ยนเลย คือพระราชายังไม่ได้ลูกชายสักที ท่านเลยบ่นเมีย 12 คน ออกลูกมา 17 คน ทำไมมีแต่กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว ไม่มีกล้วยน้ำว้าสักคน ทำไม แถมไอ้นกตัวเดิมก็ยังมาขี้ใส่หัวพระราชาอีก 35 ปีผ่านไปก็ยังตามมาขี้ใส่ไอ้นกเวร พระราชาเลยให้โบนทำนายอีกครั้ง ว่าเขามีโอกาสได้ลูกชายไหม โบนที่โตเป็นผู้ใหญ่ก็รับทราบ และเริ่มทอยกระดูกเสี่ยงทายทันที ผลของการทำนาย โบนได้บอกว่า พระราชาจะได้ลูกชายที่มาจากดวงอาทิตย์ คิดสิคิด พระราชาจำได้ไหม เคยไปมีเมียทิ้งไว้ที่ไหน พระราชาเลยนึกถึงความหลังว่าเมื่อนานมาแล้ว พระราชาเคยไปพบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออาเบต้าที่เมืองแห่งดวงอาทิตย์ พระราชาได้มอบเขากวางน้อยดูก้าให้อาเบต้าไป พระราชามั่นใจว่าอาเบต้าต้องเป็นเมียที่มอบลูกชายให้เขาอย่างแน่นอน พระราชาเลยสั่งให้โบนออกเดินทาง ไปตามหาเจ้าชายที่เมืองแห่งดวงอาทิตย์ และพาเขากลับมา โบนพร้อมบุกน้ำลุยไฟเสมอ ก่อนจากกันโบนกับพระราชาก็ได้บอกลาด้วยการทักทายประจำเผ่า แข่งไว้นะ แข่งแล้วแข่งเล่าแข่งจนเน่าไป 35 ปี จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ซันซิตี้หรือที่แปลเป็นไทยก็เมืองดวงอาทิตย์นั่นแหละ มันคือเมืองซีวิไลที่กำลังจะมีการแข่งขันกอล์ฟระดับโลก และทุกคนจะได้พบกับไทเกอร์อูดไม่ใช่ไทเกอร์วูดนะ อูดซูเปอร์สตาร์นักกอล์ฟมือวางอันดับ 2 ของโลก และแคดดี้หรือพี่เลี้ยงฝึกสอนของเขาที่ชื่อเจ้าหมีควาย พอไทเกอร์มาถึงที่ซันซิตี้เขาก็ได้พบกับกลุ่มเด็กกำพร้า ไทเกอร์จึงสัญญากับเด็กๆว่า เขาจะมอบเงินรางวัลทั้งหมดให้สถานสงเคราะห์เด็ก เพราะตัวเขานั้นก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันหมีควายก็เลยบอก เฮ้ย งั้นเอาแค่ส่วนของนายนะ ส่วนของฉันไม่เกี่ยว แล้วหมีควายก็เดินมาคุยกับเพื่อนของเขาที่เป็นเจ้าของบ่อนคาสิโน เขามีชื่อว่าแซกหมีควายได้บอกว่า แข่งครั้งเนี่ย ฉันลงพนันเลยว่าไทเกอร์ชนะแน่นอน ลงพนันหมดตัวเลย แซกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยจะลงพนันข้างไทเกอร์บ้าง จัดไปเลย 4 ล้าน แล้วภาพก็ตัดไปที่โบน ซึ่งกำลังหลงทางอยู่ เขานั้นได้บังเอิญมาพบกับช้างตัวหนึ่งที่กำลังหงุดหงิด โบนมองปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าช้างกำลังอึดอัดท้องเพราะกินอะไรผิดสำแดงเข้าไป เขาเลยบอกช้างเดี๋ยวจัดการให้ ในขณะเดียวกันก็มีรถของทางโรงแรม ได้พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสัตว์และธรรมชาติ ซึ่งบนรถก็มีไทเกอร์กับหมีควายนั่งมาด้วย จนพวกเขามาเห็นโบนที่กำลังล้วงตูดช้าง โบนก็ดึงก้อนอะไรสักอย่างออกมาทำให้ช้างรู้สึกสบายท้องมากขึ้น แต่เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าโบนกำลังทารุณสัตว์อยู่ เธอเลยเดินลงมาสั่งให้โบนหยุดหมีควายก็ลงมาด้วย เพราะหมีควายอยากดูช้าง จู่ๆท้องของช้างก็ดังผิดปกติ โบนเลยบอกให้ทุกคนหมอบลง แต่หมีควายก็ไม่หมอบทำให้เขาโดนขี้เป็นอาวุธเข้าเต็มๆ โบนก็ฮาลั่นเลยครับ บอกแล้วไม่ฟัง จากนั้นเขาก็ออกเดินทางต่อ จนมาถึงเมืองแห่งดวงอาทิตย์ หรือซันซิตี้ในที่สุด ตัดภาพไปที่ช่วงบ่ายหมีควายที่อาบน้ำล้างตัวเรียบร้อย ก็พาไทเกอร์ออกมาซ้อมเตรียมตัวแข่งรอบแรก ซึ่งฝีมือของไทเกอร์ก็ไม่ธรรมดา สมเป็นอันดับ 2 ของโลก จากนั้นหมีควายเลยบอกให้ไทเกอร์ซ้อมคนเดียวไปก่อน เดี๋ยวเขาจะไปเดินเช็คสนามแป๊บหนึ่งหมีควายก็เดินตรวจสนามไปเรื่อย จนเข้ามาพบกับโบนอีกครั้ง โดยโบนนั้นกำลังนั่งย่างปลาคาร์ฟของโรงแรมกินอยู่หมีควายที่ยังนึกโมโหเรื่องขี้ช้างเมื่อเช้า เลยไล่โบนให้ไสหัวไปไกลๆ โดยการหยิบข้าวของปาใส่ทำให้เศษกระดูกเสี่ยงทายมันหล่น โบนที่เห็นคำทำนาย เลยบอกให้หมีควายหมอบลง หมีควายก็งง ให้กูหมอบทำไมวะ แล้วตอนนั้นเองก็มีเครื่องบินที่บรรทุกหมูผ่านมา แต่เครื่องบินก็กำลังจะตก เพราะน้ำหนักบนเครื่องบินมันเยอะเกินไป พวกเขาเลยตัดสินใจ ทิ้งหมูลงมา แล้วก็บังเอิญ หมูมันดันตกลงมาทับหมีควายพอดี จนตัวนี่จมดินเลยทำให้หมีควายถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะอาการโคม่า ส่วนไทเกอร์ที่ไม่มีหมีควายคอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆ เขาก็จะเล่นห่วยทันที แต่ยังไงไทเกอร์ก็ต้องลงแข่ง และแล้ววันแข่งกอล์ฟวันแรกก็มาถึง โดยการแข่งขันดำเนินไปได้ไม่ค่อยดี เพราะไทเกอร์นั้นเล่นห่วยมากๆ ทำให้เขาคะแนนตามหลังคู่แข่งอยู่ 3 ช็อต ส่วนทางโบนที่อยู่ไม่ไกล เขาก็กำลังจะเสี่ยงทายกระดูกหาตัวเจ้าชาย แล้วโบนก็เป่าเขาควายเพื่อเริ่มพิธี ซึ่งไทเกอร์ที่กำลังมือตกก็ได้ยินเสียงเพลงที่โบนเป่าทำให้เขารู้สึกมีสมาธิมากขึ้น แล้วไทเกอร์ก็เก่งขึ้นมาทันตาเห็น แต่พอโบนหยุดเป่า เขาก็ตีห่วยเหมือนเดิม จนลูกกอล์ฟลอยไปตกในป่า ไทเกอร์กับแคดดี้เลยต้องตามไปตีตรงจุดที่ลูกตก เป็นเวลาเดียวกันที่โบนเริ่มทอยกระดูกเสี่ยงทาย ซึ่งไอกระดูกรูปจู่น้อย มันก็ชี้ไปที่ไทเกอร์พอดีทำให้โบนรู้ได้เลยว่าไทเกอร์วูดคือเจ้าชายที่เขาตามหา โบนเลยเป่าเขาควายอีกทีเพื่อแสดงความดีใจ ไทเกอร์ก็เลยรู้ว่าโบนคือเจ้าของเสียงเพลง ไทเกอร์ได้ขอให้โบนเป่าไปเรื่อยๆก่อน จากนั้นไทเกอร์ก็ลองตีลูกอีกครั้ง ซึ่งเขาก็กลับมาเก่งเหมือนเดิม โบนได้บอกไทเกอร์ว่าเจ้าชายคูบุกิแลนด์อยู่ไกล เราต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แต่ไทเกอร์ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวสิ ฉันคือเจ้าชายใช่ไหม งั้นนายช่วยเป็นแคดดี้ให้ฉันหน่อย เพราะไทเกอร์คิดว่าถ้าโบนอยู่เป่าเขาควายให้ เขาต้องชนะแน่ จากนั้นการแข่งขันก็ดำเนินต่อ ไทเกอร์ก็บอกกระหน่ำเพลงใส่ฉันสิเพื่อน โบนก็กระหน่ำด้วยเขาควายจนหักเลยครับ ไทเกอร์เลยงง มึงตีกูทำไมวะ โบนก็ตอบ เอาก็ท่านบอกให้กระหน่ำพอเขาควายหัก โบนก็เล่นเพลงต่อไม่ได้ เขาเลยขอเปลี่ยนวิธี โดยโบนบอกเจ้าชายว่า ถ้าเจ้าชายตีลูกห่วย เจ้าชายก็ต้องโดนนินทงกุ นั่นคือถ้าไทเกอร์ตีพลาด เขาต้องโดนตีไข่แบบนี้ จากการที่โดนตีไข่ทำให้ไทเกอร์เล่นเก่งกว่าเก่าอีกครับ เกมดำเนินไปเรื่อยๆ จนไทเกอร์ได้ตีลูกสุดท้าย ถ้าลูกนี้เขาตีลงหลุมได้ เขาก็ชนะรอบแรกไปเลย ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ไทเกอร์กำลังจะชนะอยู่แล้ว แต่โบนก็นึกขึ้นได้ว่าพระราชารออยู่ โบนเลยเก็บลูกกอล์ฟขึ้น ทั้งๆที่มันจะลงหลุมอยู่แล้ว ไทเกอร์นี่ถึงกับเซ มึงทำแบบนี้ทำไม ทุกคนในสนามก็งงกันหมดทำให้เจ้าหน้าที่จับโบนโยนออกไป จากการที่ไทเกอร์แพ้ในรอบแรกทำให้แซกนั้นโมโหมาก เพราะเขาพนันข้างไทเกอร์ไว้ตั้ง 4 ล้าน แซกเลยไปลงที่หมีควาย ถ้ารอบหน้ายังแพ้อีก เขาจะฆ่าหมีควายกับไทเกอร์ทิ้งซะ แล้วก็ถึงเวลากลางคืน โบนที่แอบอยู่ในโรงแรม ก็เดินมาเจอไทเกอร์ที่ยืนอยู่บนระเบียงห้อง ไทเกอร์ก็เห็นสาวที่เขาชอบกำลังร้องเพลงอยู่ข้างล่าง ไทเกอร์จึงรีบแต่งหล่อลงไปหา ส่วนโบนก็ปีนขึ้นมาถึงห้องไทเกอร์พอดี แต่ตัวไทเกอร์นั้นไม่อยู่แล้ว โบนก็หันไปเห็นทีวี ด้วยความที่เขาไม่รู้จักทีวี โบนก็คิดว่าเจ้าชายต้องอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี่แน่ โบนเลยทุบจอทีวีทิ้ง แล้วมุดเข้าไปหาเจ้าชาย แต่ก็ไม่เจอ เจ้าชายนี่หนีเร็วชะมัด โบนเลยลงมาตามหาไทเกอร์ข้างล่าง แต่เขานั้นดันปวดเยี่ยว โบนเลยถามพนักงานว่าเขาไปเยี่ยวตรงไหนได้บ้าง พนักงานก็อธิบาย นายต้องใช้เงินจ่ายค่าเข้าห้องน้ำ ไม่งั้นนายก็เยี่ยวไม่ได้ เขาจึงหยิบเศษเหรียญให้โบนไป พร้อมบอกว่าหยอดเหรียญใส่ช่องแล้วค่อยเข้าไปเยี่ยว โบนก็เดินหาที่หยอดเหรียญจนเขาดันไปเจอตู้สล็อต โบนก็คิดว่า อ๋อ นี่แหละมั้งห้องน้ำ โบนก็สังเกตคนอื่นว่าเขาใช้ห้องน้ำกันยังไง โบนเลยลองหยอดเหรียญแล้วโยกเครื่องสล็อต จากนั้นก็เยี่ยวให้เต็มที่ไปเลย แถมโบนยังได้รางวัลแจ็คพอตอีกต่างหาก คนแถวนั้นก็อึ้งกันใหญ่ อย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้นะครับ หยอดโยกเยี่ยว จากนั้นโบนก็เดินออกมาเจอเพื่อนเก่า ที่เคยอยู่เผ่าคูวูกิ เธอชื่อว่าลาเลติ ซึ่งเธอนั้นออกจากเผ่ามาในปีแล้งน้ำเมื่อหลายปีก่อน ทั้งคู่ก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนเก่า แต่ก็คุยกันได้ไม่นาน ลาเลติก็บอกโบนว่า เธอขอตัวไปร้องเพลงก่อน โบนนั้นก็ไปยืนแอบฟังเธอร้องเพลง แล้วก็บังเอิญเขาเห็นไทเกอร์กำลังนั่งฟังลาเลติร้องเพลงอยู่เหมือนกัน จากที่โบนสังเกตเขาก็รู้เลยว่าไทเกอร์ต้องแอบชอบลาเลติแน่นอน ก็เล่นจ้องตาไม่กระพริบเลย พอลาเลติร้องเพลงเสร็จ ไทเกอร์ก็เข้ามาทำความรู้จัก และดูเหมือนลาเลติเองก็จะชอบไทเกอร์อยู่เหมือนกัน แต่ทั้งคู่ก็โดนขัดคอโดยแซก เพราะจริงๆแล้วลาเลตินั้นเป็นเด็กของแซก ไทเกอร์ก็เซ็งมาก สาวที่ชอบดันเป็นเด็กคนอื่น ไทเกอร์ก็ขึ้นมานอนคิดถึงลาเลติ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเพลงเลยเดินไปดูที่ระเบียง ซึ่งเขาก็เห็นลาเลติกำลังเล่นดนตรีอยู่ข้างล่าง เขาเลยรีบลงไปหาทันที แต่จริงๆแล้ว นั่นคือโบนที่ปลอมตัวมาตั้งหาก ปลอมตัวมาค่ะมั่นใจว่าเหมือนมาก พอไทเกอร์ลงมาก็เสร็จสิครับ โป้งเดียวอยู่เลยเจ้าชายขออภัยนะ เช้าวันต่อมา ข่าวที่ไทเกอร์หายตัวไปก็ดังไปทั่ว แซกยิ่งหัวร้อนใหญ่ เพราะถ้าไทเกอร์หายตัวไป แล้วใครจะแข่งกอล์ฟแซกเลยให้เลขาไปบอกไอ้หมีควาย ว่าไทเกอร์หายตัวไปหมีควายพอได้ยินแบบนั้นก็ทนไม่ไหว จะออกไปตามหาไทเกอร์เอง พยาบาลที่เห็นหมีควายส่งเสียงเอะอะ เลยจะเอายาสลบมาฉีดให้เขาหลับ แต่หมีควายก็แย่งเอายาสลบมาฉีดใส่พยาบาลก่อน แล้วเขาก็ปลอมตัวพร้อมขโมยมอเตอร์ไซค์ออกไปตามหาไทเกอร์ แต่ขี่ออกไปหาแป๊บเดียว รถก็ดันเสียหลักจนเขาตัวลอยไปทับขี้ช้างอีกรอบ แล้วภาพก็ตัดไปที่โบนกับเจ้าชายไทเกอร์ ที่กำลังมุ่งหน้าไปที่คูวูกิแลนด์ แต่มีหรือที่ไทเกอร์จะยอมไปด้วยง่ายๆ เขาหาวิธีหนีสารพัดหนีแล้วหนีอีก แต่ทำยังไงก็หนีไม่พ้น จนไทเกอร์นั้นบังเอิญมาพบลาเลติ ที่กำลังเดินอยู่ในป่าเพราะรถเธอนั้นเสียอยู่กลางทาง และก็ประจวบเหมาะ จังหวะที่ไทเกอร์กำลังปั่นจักรยานหนี ก็ดันขับมาชนลาเลติพอดี จนเธอนั้นติดจักรยานมาด้วย และก็ยิ่งซวยเข้าไปใหญ่ เพราะจักรยานนั้นโซ่ขาดทำให้ทั้งคู่พุ่งตกน้ำจนไทเกอร์หมดแรงจะหนีแล้วครับ โบนกับไทเกอร์เลยลองมาคุยปรับความเข้าใจกัน โดยโบนบอกว่าเจ้าชาย เราต่างกันตรงไหนรู้ไหม ก็ตรงที่ข้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่ท่านยังมีพ่อแท้ๆที่ยังรอท่านอยู่ แล้วโบนก็ได้มอบสร้อยเขากวางดูก้าให้ไทเกอร์ และในที่สุดไทเกอร์ก็ยอมไปคูวูกิแลนด์จนได้ แล้วภาพก็ตัดไปที่ไอหมีควายที่กำลังเดินหิวน้ำอยู่ จนเขาบังเอิญมาเจอร้านค้าเข้าพอดีหมีควายก็อยากกินน้ำแต่เขาก็สื่อสารกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องหมีควายเลยทนไม่ไหว แอบไปขโมยโค้กกินที่หลังร้าน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โค้กแต่เป็นยาถ่ายหมีควายก็ซัดซะหมดเลย ส่วนทางโบนก็พาไทเกอร์มาถึงคูวูกิแลนด์ในที่สุด ทุกคนก็ดีใจมากที่เจ้าชายของเผ่ากลับบ้าน แล้วโบนก็พาไทเกอร์มาเข้าเฝ้าพระราชา แต่แทนที่พระราชาจะดีใจที่ได้เจอลูก พระราชาก็บอก เจ้านี้ไม่ใช่ลูกชายข้าอย่างแน่นอน ตัวผอมแบบนี้ไล่สิงโตเข้าถ้ำยังไม่ได้ด้วยซ้ำแต่โบนก็บอกต้องใช่แน่ๆพระองค์ เขาเล่นกวาลากวาลาเก่งมากเลยนะ พระราชาก็บอกงั้นงานฉลองคืนนี้ ให้เขาแสดงให้ข้าดูหน่อย ตัดภาพกลับมาที่หมีควาย หลังจากที่เขาซัดยาถ่ายเข้าไป ก็วิ่งหาที่ขี้เป็นชั่วโมง และก็โชคดี มาเจอห้องน้ำสาธารณะเข้า หมีควายก็รีบเข้าไปปลดปล่อยขี้เป็นอาวุธ ใส่โถส้วมอย่างสะใจ พอโล่งแล้ว เขาก็หาที่กดชักโครกและเขาก็สังเกตไปเห็นคันโยกบนหัว เลยลองดึงดู ความซวยมาเยือนแล้วครับ สรุปแล้วที่นี่ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะ แต่เป็นบ้านชาวบ้านแถวนั้นต่างหาก คนในบ้านนี้แบบ โอ้โห มึงเป็นใครเนี่ยมาขี้ในบ้านกูหมีควายนี่เขินเลยครับ เรื่องขี้ไม่เข้าใครออกใครนะครับ ขอโทษด้วย จากนั้นในคูวูกิแลนด์ คนในหมู่บ้านก็ร่วมกันจัดงานฉลองต้อนรับเจ้าชายอย่างยิ่งใหญ่ แต่พระราชาก็ยังไม่เชื่อว่าไทเกอร์คือลูกชาย เลยสั่งให้ไทเกอร์โชว์การเล่นกวาลากวาล่าให้ดูหน่อย ไทเกอร์ก็เตรียมตีลูกโชว์ เพราะกีฬากอล์ฟกับกวาลากวาล่ามันคล้ายๆกัน โบนก็กลัวว่าไทเกอร์จะตีห่วย เลยบอกให้ฟอเรนซ์ลิงบาบูนเพื่อนของเขาไปเตรียมนินทงกูใส่เจ้าชายหน่อย ไทเกอร์ที่กำลังจะตีลูกก็หันไปเห็นฟอเรนซ์จนเขาตกใจ เผลอปาไม้ไปกระแทกหน้าราชาเข้าเต็มๆ พระราชาก็เลยแน่ใจเข้าไปใหญ่ เจ้าโง่นี่ไม่ใช่ลูกชายข้าอย่างแน่นอน พอกันทีรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ข้าจะไปที่หินดูกา แล้วก็จบชีวิตตัวเองที่นั้น ทุกคนในหมู่บ้านก็ตกใจกันใหญ่ รวมทั้งโบน เขานั้นโมโหไทเกอร์มาก ที่เป็นสาเหตุทำให้พระราชาต้องฆ่าตัวตาย เขาจึงดึงสร้อยคอเขากวางดูก้าออก และไล่ไทเกอร์กลับไปที่ซันซิตี้ ไทเกอร์ก็ไม่รู้จะทำยังไง เขากับลาเลติเลยพากันกลับซันซิตี้ รุ่งเช้าวันต่อมา แซกก็พาพวกออกตามหาไทเกอร์ จนมาใกล้คูบุกิแลนด์เข้าไปทุกที แล้วในขณะเดียวกัน พระราชาก็กำลังเสด็จไปฆ่าตัวตาย ที่เขาดูก้า ทุกคนในเผ่าพากันร้องไห้เสียใจ ที่พวกเขากำลังจะเสียราชาผู้เป็นที่รัก และตอนนั้นโบนก็สังเกตไปเห็นเฮลิคอปเตอร์ของแซกกำลังบินอยู่ใกล้ๆ โบนก็สงสัยว่ามันคืออะไร เลยชวนฟอเรนไปดู แล้วภาพก็ตัดมาที่ไทเกอร์กับลาเลติ ไทเกอร์นั้นเอาแต่โทษตัวเองว่าทุกอย่างพังก็เพราะผม แต่ตอนนั้นก็ดันมีปูเดินเข้าไปในกางเกงของไทเกอร์ทำให้เขาตกใจจนตัวล้มไปทับลาเลติ แล้วก็บังเอิญที่ฮอของแซกผ่านมาเจอพวกเขาพอดี แซกที่เห็นไทเกอร์นอนทับเด็กของเขาอยู่ ก็โมโหมาก เลยรีบลงมาหาทั้งคู่ โดยเขาบอกให้ไทเกอร์ไปรอที่ฮอ ส่วนเขาขอคุยกับลาเลติแป๊บหนึ่ง ส่วนทางหมีควายที่เห็นฮออยู่ใกล้ๆ เลยพยายามตะโกนเรียก แต่ก็ไม่สำเร็จ เขาก็สังเกตเห็นที่โหนสลิงอยู่ตรงหน้า หมีควายเลยตัดสินใจ โหนสลิงข้ามแม่น้ำไป แต่เชือกก็ดันมาติดซะได้ เป็นเวลาเดียวกันที่โบนผ่านมาเจอเขาพอดี โบนเลยปีนขึ้นไปช่วย แต่พอปีนขึ้นไป น้ำหนักตัวของเขาทั้งคู่ก็หนักเกินทำให้เชือกที่ติดซอกหินอยู่ หลุดออก จนพวกเขาไหลลงมาอย่างเร็ว จนไปกระแทกกับต้นไม้ทำให้ทั้งคู่สลบไป ตัดกลับมาที่ไทเกอร์ เขานั้นได้ยินเสียงลาเลติร้องให้ช่วย แต่ลูกน้องของแซกก็ห้ามไว้ พร้อมเอาปืนขู่ ฟอร์เรนที่อยู่ตรงนั้นพอดี เลยกระโดดเข้ามาช่วยไทเกอร์ไว้ทันทำให้ลูกน้องของแซกมันชักปืนพกออกมา แต่ก็ดันทำปืนลั่นใส่หูจนสลบไป ไทเกอร์ก็รีบไปช่วยลาเลติ พอมาถึงเขานั้นก็เห็นเธอโดนจับมัดติดกับต้นไม้ แถมยังมีสิงโตกำลังเดินเข้ามาเตรียมจะกินลาเลติอีก ไทเกอร์จึงต้องงัดความกล้าทั้งหมดที่มีเข้าปกป้องคนที่เขารักไว้ โดยการวิ่งเข้าใส่ พร้อมตะโกนใส่หน้าสิงโต จนสิงโตมันตกใจวิ่งหนีไป เป็นเวลาเดียวกันที่ขบวนของพระราชาผ่านมาทางนี้พอดี พอพระราชาได้เห็นไทเกอร์ไล่สิงโตเข้าถ้ำได้ ราชาก็ดีใจนี่แหละลูกชายข้าจริงๆข้าไม่ฆ่าตัวตายแล้ว ทุกคนก็ดีใจกันใหญ่ แต่มันก็ยังไม่จบ เพราะแซกที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์กำลังจะฆ่าลาเลติทิ้ง ไทเกอร์เลยโชว์ skill การเล่นกวาลากวาลา โดยการตีก้อนหินขึ้นไปใส่หัวของแซกจนเกือบตกฮอ พวกมันก็เลยรีบหนี แต่เชือกสลิงของฮอที่ยังห้อยอยู่ มันดันลอยไปติดกับกางเกงของหมีควาย ที่เพิ่งฟื้นจากการสลบพอดี ฮอมันก็ลากหมีควายบินไปทั่ว จนหัวของเขาพุ่งเข้าไปติดอยู่ในตูดของแรด แรดนี่ตาถลนเลยครับ และหมีควายก็เอาหัวออกมาได้ จากนั้นเขาก็วิ่งหนีเตลิดเข้าป่าไป ส่วนทางโบนที่ฟื้นขึ้นมาจากการสลบเหมือนกัน ก็ได้เป่าเขาควาย เรียกช้างให้มาจัดการเฮลิคอปเตอร์ ช้างก็ใช้งวงดึงสายสลิงไว้ หมุนไปหมุนมา จนเฮลิคอปเตอร์ตกระเบิดตุ้ม ตายกันหมดเลย หลังจากทุกอย่างจบ ทุกคนก็พากันกลับคูกิแลนด์ ส่วนไทเกอร์ก็ได้บอกกับราชาและทุกคนในเผ่าว่า เขาต้องขอกลับไปแข่งกอล์ฟกวาลากวาล่าให้จบก่อน พระราชาก็ไม่พอใจ เลยสั่งให้โบนทำนายอีกทีซิว่าไทเกอร์เป็นลูกชายของเขาจริง ๆ หรือเปล่า โบนก็ได้เริ่มพิธีทำนาย ทางหมีควายที่เดินหลงอยู่ในป่า ก็ได้ยินเสียงเขาควายที่โบนเป่า เลยหยุดฟัง ทุกคนยังจำเครื่องบินที่บรรทุกหมูมาปล่อยทิ้งได้ไหมครับ รอบนี้คนขับดันทะเลาะกันเอง จนมีคนหนึ่งตกลงมากระแทกใส่หมีควาย จนเขากลิ้งตกหน้าผา ไปลงตรงหน้าโบนที่กำลังทำพิธีอยู่พอดี ทุกคนนี่ตกใจกันหมด แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พระราชาสังเกตไปเห็นสร้อยเขากวางดูก้าที่คอของหมีควาย ท่านเลยเดินเข้าไปถาม เจ้าได้มาจากไหนเนี่ยหมีควายก็ตอบ แม่บอกให้ฉันก่อนที่แม่จะตาย แล้วที่สร้อยคอก็มีรูปแม่ของหมีควายติดอยู่ พระราชาก็จำได้ว่านี่คืออาเบต้าเมียสุดที่รักของตน ชัดเลยหมีควายคือบุตรชายแท้ๆของพระราชา เขาคือเจ้าชายตัวจริง แล้วไอ้นกตัวเดิม ก็บินมาขี้ใส่หน้าหมีควายอีก พระราชานี่ยิ้มเลย ลูกเรา100%นกตัวเดียวกันเลย และแล้ววันเวลาก็ผ่านไปถึง 6 เดือน ไทเกอร์ได้กลับไปแข่งกอล์ฟต่อ และคว้าชัยชนะได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ส่วนหมีควายที่ได้เป็นเจ้าชาย ก็มาทำให้คูวุกิแลนด์มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดมีทีวีดูกัน และตอนนั้นทุกคนในเผ่าก็กำลังนั่งดูไทเกอร์แข่งทัวร์นาเมนต์ล่าสุดอยู่ ไทเกอร์ตีลูกจนจะลงหลุมอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ลง โบนเลยเอาไม้เคาะจอทีวี แล้วลูกกอล์ฟก็ลงหลุมเฉยเลย ทุกคนดีใจกันใหญ่ เป็นเวลาเดียวกันที่เมียคนล่าสุดของพระราชา ได้คลอดทารกน้อยออกมาพอดี โบนเลยอาสาเข้าไปดูให้ แต่พอเอาเด็กออกมา ตัวเด็กดันขาวจั๊วเลย พระราชาก็งง ตัวฉันดำขนาดนี้ทำไมลูกขาวแท้ โบนก็เลยยอมรับข้าช่วยทำลูกให้เองนะพระองค์ อ้าว ลูกโบนซะงั้น แถมยังเป็นเด็กผู้ชายด้วย พระราชานี่แบบ โอ้โหโบนมึงฟันเมียกู แต่ท่านก็ไม่ได้โกรธอะไร แถมดีใจด้วยซ้ำ เมียตั้ง12 คนไม่ซีเรียสอยู่แล้ว และหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ Mr.Bones คนเผ่าบ๊องต๊องตะลุยเมือง หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.8 คะแนน ส่วนคะแนนจากเว็บมะเขือเน่า ฝ่ายนักวิจารณ์ไม่มีการลงคะแนนใดๆ แต่ทางคนดูทั่วไปอยู่ที่ 2% เกร็ดความรู้เล็กน้อย หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งหมด 2,730,211 ดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ทั่วโลกรวมแล้ว 3,651,000 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ